สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายสบายกับบ่าวเต้ยครับ ตอนนี้ กลับมาถึงแล้วนะฮะ อยู่ใน ตัวอำเภอวังม่วงนะครับผม หลังจากเรามาเที่ยวกันจังหวัดสระบุรี นะครับเอาในช่วงนี้ก่อนจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราต้องมาสดชื่นกันก่อนกับน้ำเย็นๆอร่อยอร่อยกินกันก่อนนะฮะนี่เลยแนะนำร้านนี้เลยนะฮะมากินร้านกาแฟตรงข้ามกับตลาดสด
ตลาดหน้าอำเภอ
นี่
ตลาดหน้าอำเภอบางม่วง
ตลาดหน้าอำเภอวังม่วงครับพี่น้องครับนี่ฮะตอนนี้มาอยู่กับ คุณพี่ชายด้านนี้
ครับ
นี่กำลังขายไอติมรสอ่าไอติมอร่อยอร่อยอันนี้คุณพี่
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คุณคุณพี่คุณพี่อะไรครับผม
อาดาครับที่เล่นชื่อโต้งครับ
พี่โต้งคุณพี่พาดานะฮะเป็น น้องชายของลูกพี่นะฮะวันนี้ที่จะพาไปเที่ยวกันที่เป็นไกด์นำเที่ยวอำเภอวังม่วงนี่ฮะร้านกาแฟก็อยู่อยู่ตรงข้ามตลาดนะครับนี่ ตลาดสดนี่ฮะฝั่งตรงข้ามเลยด้านนู้นนะครับ มาคนไหนผ่านไปผ่านมาอำเภอวังม่วงก็แวะมาชิม มาอร่อยกันได้นะฮะมีกาแฟ ร้อน กาแฟเย็นน้ำแดงน้ำเขียวโอวัลตินร้อน
ครับนี่ครับ
นะครับ
บ้านไม่ไม่เลย
ทุกอย่างเลยที่นี่ ทำเองรสชาติ อร่อยแน่นอนแล้วก็ต้องมาดูนี่ฮะ นี่ signature เลยไอติม ไอติมครับนี่ไปดูข้างใน นี่ครับพี่น้องครับโอ้
ครับสอน
อันนี้ปั่นเองใช่ไหมครับพี่
ครับสอนเองครับครับรับรับสอนทำไอติมด้วยครับ
อ๋อ แล้วก็รับสอนทำไอติมด้วย
ดูเบอร์นี้นะครับ
นี่ฮะมีรับสอนทำไอติมด้วยครับคนไหนที่อยากเรียนเป็นอาชีพเสริม
เบอร์นี้ครับ
เบอร์นี้เลยโอ้โหครับอร่อยอร่อยมีหลากหลายสีแก้วละ ยี่สิบบาทโอ้แก้วใหญ่ๆพี่น้องดูนะนี่ฮะแก้วยี่สิบบาทครับ นี่ ผมมีหลากหลากหลายรสชาติมีทั้งสีขาวสีชมพู นี่สีแบบโกโก้ก็มีเห็นนะ นี่ฮะ
ครับได้ครับ
เสร็จเรียบร้อย อ่าเสร็จเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ดูแก้วใหญ่มากยาวมากอันนี้แก้วเท่าไหร่พี่ครับ
ยี่สิบห้าบาทครับ
แก้วละยี่สิบห้าบาทดูครับแก้วยาวเท่ากระสอบเลยฮะดูนี่ดูนี่นี่ชาเย็นรสชาติอร่อยนมเน้นๆนะฮะนี่เลยคนไหนแวะไปผ่านไปผ่านมามาชิมกันได้นะครับร้านน้ำนะฮะอยู่ตรงข้ามตลาดสดอะไรนะพี่นะ
ตลาดสดหน้าอำเภอบางม่วง
ตลาดสดหน้าอำเภอวังม่วงนะครับจังหวัดสระบุรีนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะคนไหนผ่านไปผ่านมานะที่นี่แวะมาชิมมานั่งกินไอติมเย็นๆก่อนที่จะไปทัก ไปพักนะฮะไปเที่ยวกันได้นะครับผมนี่ฮะกับชาเย็นอร่อยๆนะครับกับพี่ประดาครับผมสุดยอด